สวัสดี เพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีวัน พ่อแห่งชาติห้าธันวาครับ นี่ก็มีเขาให้มาทำ กระชัง กระชังปลากระพง เมตรห้าสิบ ใส่กล่องปากอย่างเดียว ก็ทำเสร็จแล้วผืนนึงก็จะเหลืออีกหนึ่งผืนนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้วันที่สิบห้า หาตีพึ่งมิมอีกเหมือนเดิมครับมาแล้วครับอาจารย์วัด เห็นไหมครับพี่น้องครับ เบอร์เลอร์เลยครับกลางกอไผ่เลยครับ เอ่อ มาแล้วครับอาจารย์เกมมาแล้วครับ พี่น้องวันที่สิบหก วันนี้อาจารย์อัดมาแล้วครับ อาจารย์วัด มาแล้วครับทีมงานครบครบเซตวันนี้ จะไปติดตามครับจะเจอหรือเปล่า ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็คงจะได้ สองตัว ผมทีมงานหลานยายลาน มาแล้วครับพี่น้องโอ้โหดูหัวน้ำครับ สิ่งนี้ คุ้มที่ปีนเหนื่อยเลยครับนี่ครับพี่น้อง เข้ามาได้ครับดูหัวน้ำครับ ได้แล้วครับพี่น้อง โอ้กลางกอไผ่แล้วครับ ลงมาแล้วครับพี่น้อง หลังนี้อ่อนมากหัวน้ำเต็มหน้ากิน มาแล้วครับพี่น้องโอ้ย โอ้โหหัวน้ำ แบนหนึ่งได้เลยครับ ออกมาแล้วครับพี่น้อง เมาควัน ยอดกระถิน โอ้โห ต้องปีนครับงานนี้ ยังเหลืออีกเยอะเลย โอ้โห เต็มเต็มเต็ม
กูเบิดดอกพอแล้ว
โอ้ ขวดกว่าๆจริงๆพี่น้องขวดแบนไป ได้แล้วหนึ่งขวด เมื่อวานนี้หนึ่งขวด ครับพี่น้อง เรามา ยกตาเพื่อจะทำงานรอบ ชั้นที่สองกันนะครับ เราก็จะยกมาเท่าเท่ากับที่เรายกรอบขึ้นมาสิบหกตาแล้วก็เอาแขนสิบหก เอ่อเอาแขนสองรอบนะครับ ยกมาเหมือนกันเลยครับพี่น้อง เราก็จะได้ความกว้างเท่ากับ รอบที่เรา มันขึ้นมาครับ เพียงแค่เรา ถักสั้นกว่า ถักรอบแค่นั้นเองเราจะถักเพื่อทำงานเฉยๆนะครับพี่น้อง ดูกันครับ ก็ก่อเหมือนกันนะครับพี่น้องก่อแบบที่เราก่อขึ้นรอบขึ้นมาเลยครับ พี่น้องก็ยกตาขึ้นมาอย่างนี้ครับยกตาหรือว่ายกเสามาครับ ขึ้นมาเพื่อ ส่วนนี้เราจะมาทำงาชั้นที่สองของรอบนะครับ ครับ พี่น้องยกขึ้นมาได้สิบห้าตา แล้วก็แกะนี้แล้วก็เอาไปต่อ ต่อตาที่สิบหกนี่กันนะครับ แล้วก็มาถักกันครับ ครับ ครับพี่น้อง พอมาเสร็จแล้วก็เรามาต่อตาต่อตาที่สิบหกกันครับ พี่น้องดูเชือกที่มีชุดนี้ให้อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ หมุนมาแบบนี้ครับแล้วเราก็หาที่ผูก นะครับ ชุดนี้ให้อยู่ด้านซ้ายนะครับไอ้ปลายเชือกที่ยังไม่ได้ใส่ชุดนี้ มาอยู่ด้านขวานะครับแล้วเราก็จะมาต่อกันอย่างนี้ครับ ต่อเหมือนเดิมนะครับพี่น้องยกตาขึ้นมาเหมือนเดิมครับ ตาที่สิบหกครับ ยกขึ้นมาสิบหกตาเท่ากับเราถักรอบนะครับพี่น้องยกขึ้นมากี่ตาก็ ยกขึ้นมาเท่ากันครับทำรอบพี่น้องยกขึ้นมากี่ตานะครับกี่เสา พี่น้องก็ยกขึ้นมาเท่ากัน นะครับตาละสี่สิบหก แล้วเราก็มาถักกันก่อนสักรอบหนึ่งแล้วค่อยมายกแข สิบหกแขนะครับ จะยกจะเอาสองรอบนะครับ ไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องพี่น้อง สานมาครบแล้วนะครับรอบนี้เราก็จะยกแขขึ้นมาเลยนะครับ สิบหกแขนะครับเอาสองรอบ พี่น้องยกแขมาสองรอบแล้วพี่น้องจะเอาความยาวเท่าไหร่นะครับ จะเอาเท่าที่ งารอบแรก งาเอ่องาแรกของรอบก็ได้นะครับยี่สิบเซนหรือจะเอายาวกว่านั้นนะครับ เพราะว่า เอ่อ ทำงาอันที่สองขึ้นมานี่เพื่อ อีห้องห้องข้างหลังเนี่ยเราจะเป็นทำเป็นห้องเพื่อไว้ขังป่านะครับ ผมจะเอาสามสิบเซนนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง พี่น้องยกแขขึ้นมาครบแล้วนะครับสองรอบ ครับหลังจากนี้พี่น้องก็ไม่ต้องเอาแล้วนะครับพี่น้องก็สาน ตามความยาวเลยครับพี่น้องจะเอางารอบยาวเท่าไหร่นะครับยี่สิบหรือสามสิบเซนนะครับ แต่ของผมเนี่ย ผมจะเอาสามสิบเซนนะครับ นี่คืองาที่สองนะครับ ยาวสามสิบเซน จะทำเป็นห้องขังป่านะครับ นี่นะครับพี่น้อง งาแรกจากปากมาในยี่สิบเซนนะครับ แล้วผมก็จะตรงนี้จะเป็นห้องแรกนะครับนี่เป็นห้องที่สองครับ ใส่งาที่สองเข้ามาตรงนี้จะเป็นห้องข้างปากนะครับ รอบยาวเมตรหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง พอพี่น้องสานได้ ตามที่พี่น้องกำหนดแล้วนะครับนี่ผมได้แล้วสามสิบเซน ผมก็จะพอแล้วนะครับ สองเส้นนี้เราต่อเสร็จแล้วเราก็ตัดออกเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง พี่น้องก็เตรียมห่วงมาครับ ความกว้างยี่สิบ ความกว้างยี่สิบเซนนะครับ ตาม เอ่อเท่ากับ ขอบรอบ ที่พี่น้องกำหนดไว้นะครับ กว้างยี่สิบเซนครับ แล้วเราก็จะเอาห่วงนี้มา ร้อยกับ ตะข่ายที่เราถักไป ร้อยปากนี้ครับเพื่อจะทำเป็นงานรอบนะครับพี่น้อง ครับ ครับ พี่น้องก็ร้อยไปเลยครับ ร้อยสลับไปเลยครับ ร้อยขอบปากนี่ไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงา ที่สองของรอบของเรานะครับ ความกว้างนี่ยังไงก็ได้แน่นอนครับพี่น้อง พอเรา เช็คมาแล้วเรียบร้อยนะครับว่า ตะข่ายที่เราก่อขึ้นมายกแขนขึ้นมาในความกว้างจะได้ยี่สิบ แน่นอนนะครับ ร้อยไปเลยครับไม่ต้องกลัว การทำกระชังหรือว่าทำ ตุ้มซิ่งหรืออะไรที่ต้องใส่ขอบแบบนี้นะครับพี่น้อง ก็วัดจากความกว้างนี่แหละครับ กว้างเท่าไหร่แล้วก็พี่น้องก็ยกแขนขึ้นมาครับ ถ้าเป็นกระชังก็ ความกว้างเท่าไหร่พี่น้องก็ยกขึ้นมาครึ่งหนึ่งครับ อย่างนี้ ความกว้าง นี่ครับยี่สิบเซน ผมก็จะยกแขนมานี่สิบเซนนะครับ ก็จะได้สอง สอง สองรอบนะครับ ความกว้างก็จะได้แล้วครับยี่สิบเซน ครึ่งหนึ่งของความกว้างครับเป็นกระชังเป็นอะไรก็เหมือนกันครับพี่น้อง ตัวนี้ก็พี่น้องก็มาเกี่ยวไว้เฉยๆนี่ครับ นี่ก็จะเป็นง่ามมันครับ งาลอบนะครับ ส่วนเชือกตรงนี้พี่น้องก็ตัดทิ้งไม่ได้เลยครับ แล้วเราก็หาเชือกใหม่มาร้อยครับ เราก็ดึงออกได้เลยครับ เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับตัวนี้เราอาศัยก่อ เสาขึ้นมาก่อตาขึ้นมาเฉยๆนะครับ อ่านะครับพี่น้อง พี่น้องก็จะเห็นว่าตะข่ายมันจะไม่ขาดนะครับ นะครับคือความกว้าง สิบหกตาจะ แค่นี้ครับ กับปลาไซโลนี่ก็เข้าได้สบายครับ คือความกว้าง ตอนนี้พี่น้องก็หาเชือกมาร้อยนะครับเพื่อเราจะทำงามันครับ ครับพี่น้องก็หาเชือกมา ยาวกับพี่น้องกับว่า เผื่อมัดเผื่อ อะไรด้วยนะครับเรียบร้อย พี่น้องก็มาร้อยนี่ พับครึ่งครับเชือก พับครึ่ง พี่น้องก็ลอยไปทาง ด้านโน้นครับเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งก็จะลอยฝั่งนี้ครับ จะวัดครึ่งกึ่งกลางนะครับถึงแค่ไหนนะพี่น้อง กึ่งกลางพี่น้องก็ลอยไปเลยครับ ตอนนี้นะครับกึ่งกลาง แล้วก็เชือกตรงนี้มา แล้วก็มาร้อยอีกข้างที่เหลือ อันนี้พี่น้องก็มาร้อยฝั่งนี้ครับ พี่น้องก็ได้แล้วก็วัดเชือกให้เท่ากันนะครับ สองสองข้างนะครับ ให้เท่าเท่ากันนะครับ พี่น้องก็ผูก เชือกนี้ไว้เลยก็ได้ครับ นี่ครับ พี่น้อง กะระยะดูว่า ไอ้ความยาวตรงนี้พี่น้องจะ ที่จะมัด ขึง ตานี่เผื่อ กะว่าพอดีครับกะว่ามัดไว้พอดีครับ พี่น้องก็ กะว่าเผื่อประมาณนี้ก็มีเผื่อ มัดแล้วพี่น้องก็มัดนี่เลยครับตานี้เลย มัดใต้ตัวเลยก็ได้ครับ นี่ครับ ก่อนที่จะมามัดหัวนี้พี่น้องก็ เช็คระยะความกว้างสุดๆเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้องก็มาผูกเลย เชือกนี้มาผูกมัดเลยครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ ตรงนี้พี่น้องก็จะกว้างเท่าเดิมครับ ครับพี่น้องจากนั้นพี่น้องก็ เตรียมรอบของเรามานะครับ รอบพี่น้องจะนี่ครับ พี่น้องก็เอานี้ งาของพี่น้องเนี่ยครับ สอดใส่ในโครงนี้ครับ สอดมัดมันอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึง ตรงนี้ก็จะเป็นงา งาที่สองของรอบนะครับ งาแรกก็จะอยู่ที่ปากนี่ครับ นะครับ พี่น้องก็มัดกะระยะแล้วมัดไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับว่าพี่น้องจะ เอาห้องกว้างแค่ไหนนะครับ ห้องที่สอง ส่วนตรงนี้พี่น้องมัดไว้ได้แล้วพี่น้องก็ลองดึงงานดูครับว่า พี่น้องจะต้องใส่ห่วงเนี่ย แค่ไหนนะครับที่จะดึงมา ตรงนี้พี่นี่ตรงนี้พี่น้องก็จะได้ งาที่สองนะครับที่ใส่รอบ ครับ จากนั้น พี่น้องก็ มัดยึดเลยครับถ้าพี่น้อง ทำงานที่สองแล้วก็ ยึดไว้เลย นี่ครับ นี่พี่น้องก็ไล่ดึงให้ตึงเลยนะครับ ไล่ดึงให้ตึง ส่วนตรงห้องงานที่สองหัวงานที่สองนี่พี่น้องก็หาเชือกลอยนะครับลอยเพื่อ กั้นห้องตรงนี้ไว้ไม่ให้ไม่ให้ปลาเข้าไปห้องแรกได้นะครับเราก็กั้นตรงนี้เป็นห้องขังปลาไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี่ แล้วก็ช่วงท้ายนี้พี่น้องก็ หาเชือกลอยพันไว้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นท้ายกำลังรอบเรา ตรงนี้พี่น้องต้องหาเชือกพันรอบ ตรงนี้เราก็จะได้กดรอบนะครับเปิด ดูดเข้าดูดออกครับ แค่นี้เองครับพี่น้องไม่ยาก พี่น้องก็จะได้ งาสองชั้น ครับ งาช่วงนี้ที่ผมทำสามสิบนะครับเพราะว่าผมอยากให้ งานี้ยาวสักนิดหนึ่งครับเพื่อไม่ให้ปลาย้อน ย้อนกลับขึ้นมาได้ครับ ถ้าเราทำสั้นเกินไป อาจจะมีปลามุดเล็ดลอดมาได้ก็เลยทำเป็นห้องยาวครับ หรือพี่น้องจะทำงาเดียวก็ ก่อขึ้นมาแค่นี้พอนะครับ ส่วนความยาวเท่าไหร่ ก็แล้วแต่พี่น้องจะทำเลยนะครับ หรือ พี่น้องจะทำ งาใส่หัวท้ายนะครับ พี่น้องก็ก่อขึ้นมาแบบนี้ครับ ก่อขึ้นมาแบบนี้แต่ไม่ต้องใส่โครงเหล็กนะครับ พี่น้องเอา ตะข่ายเนี่ยนะครับ มาต่อกันนี่ เย็บต่อกันนี่ครับเพราะตานี้ตาของรอบนี่กับที่เรา ก่อขึ้นมาทำงานตรงนี้มันจะเท่ากันอยู่แล้วครับจำนวนตานะครับ ยกมาสิบหกเสาเอาแค่สิบหกใช่ไหมครับสองรอบก็ จะได้สี่สิบแปดตาก็จะเท่ากับนี่ครับตาของมันจะเท่ากันเราก็จะต่อกันจบพอดีครับ จะต่อกันจบพอดีครับพอพี่น้องต่อกันได้แล้วพี่น้องก็ม้วนงานเข้าไปทางโน้นครับ ม้วนงานเข้าไปทางตัว ตัวรอบแล้วก็ไปยึดมายึดไว้ครับ ก็แค่นั้นครับ ก็ได้เหมือนกันครับ หรือถ้า พี่น้อง เก่งแล้วนะครับพี่น้องจะไม่ใส่โครงนี้ก็ได้ครับถ้า พี่น้องคิดว่าโครงสร้างของรอบพี่น้องเนี่ย แข็งแรงดีแล้วนะครับ ตรงนี้เหล็กพี่น้องจะไม่ต้องใส่ก็ได้ครับพี่น้องเย็บใส่กับไอตัวเนื้อรอบนี้เลยก็ได้นะครับ เอาตาเย็บต่อเข้านี่เลยนะครับตา ที่เราจะก่อมาทำงานนี่ครับ โครงเหล็กนี่ไม่ต้องใส่ตามายึดนี่เลยครับแล้วก็ดึง เป็นงา มัดใต้ตัวไปเลยนะครับอย่างนั้นก็ได้ครับ แล้วแต่ครับพี่น้องก็ดัดแปลงพลิกแพลงลอง ทำกันดูครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง พี่น้องไปลองทำกันดูนะครับ จะทำ แค่สั้นๆหรือจะทำยาว ถ้าทำยาวพี่น้องจะใส่สองงาก็ พี่น้องก็ ก่อทำงาขึ้นมาอย่างนี้ครับแล้วก็มาใส่ ตรงนี้ก็จะเป็นงาที่สองนะครับ พี่น้องก็จะได้รอบ สองงาครับ สองงา ตรงนี้จะเป็นห้องขังปลาไป แบบนี้ก็ได้ครับหรือจะทำ งาเดียว ส่วนงาเนี่ยจะให้ยาวสามสิบเลยก็ได้ครับพี่น้อง พี่น้องจะให้ยาวสามสิบก็ได้ แล้วก็ช่วงลำตัวจะให้ยาวแค่ไหนสัก ห้าสิบหกสิบเซนพี่น้องก็ วัดเอาเลยครับตามความถนัดความกว้าง ความยาวนะครับพี่น้องกำหนดได้เลยนะครับ สิ่งที่ ผมพาพี่น้อง ก่อขึ้นมานะครับ แบบนี้ครับเราสามารถพลิกแพลงดัดแปลงได้ครับ สามารถพลิกแพลงดัดแปลงทำอะไรได้หลายอย่างครับ เราจะทำเป็นกระชังก็ได้ครับ กระชังก็ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูกระชังที่สอง ลูกที่ยังไม่ได้เข้าขอบผมเข้าขอบไปแล้วเดี๋ยวผมมาให้ดูพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ที่ผมเข้าขอบไปแล้วกระชัง เข้าขอบ ซื้อเหล็กมาเข้าขอบเสร็จไปแล้วครับ ก้นที่เราก่อขึ้นมาก้นกระชัง ก็จะเรียงสวยงามนะครับ กระชังนี้ ถี่ครับไม่ถึง เซนครึ่ง เราจะทำแบบ รูดธรรมดาสามห่วง กระชังกระชังถี่ แต่ว่าผมจะไว้ใส่ลูกปลาใส่ ปลาเล็กๆ จะพี่น้องจะเอายาวหรือเอาสั้นก็ พี่น้องกำหนดได้เลยครับว่าจะเอากระชังยาวหรือสั้นแค่ไหนครับ พี่น้องก็สามารถดัดที่แพงดัดแปลงได้ เห็นไหมครับ ยกแขนขึ้นมาเนี่ย ความกว้างเนี่ย สิบเจ็ดสิบแปดเซนนะครับ เห็นไหม กับหัวกับหางนะครับ สิบแปดเซน สิบแปดเซน ผมมาเย็บเข้าขอบตรงนี้สิบแปดเซนเลยนะครับ แต่ที่เรายกแขนขึ้นมาเนี่ยแค่ สิบเจ็ดเซน สิบเจ็ดเซน ความกว้างนี่พี่น้องก็จะได้ สามสิบห้า ส่วนความยาวนี่พี่น้องจะเอายาวแค่ไหนก็ได้ครับ สามห่วงเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้มันคอยาว ใส่ห่วงปากด้วย ใส่ห่วงปากมีเหล็กเสาเสียบให้ นะครับ ปากนี้ผมจะทำยื่นมา ลูดข้างบน ถ้า เราไม่อยาก มัดลูดข้างบนเราก็จับยัดเข้าไป ตรงนี้มันก็จะเป็นงาเหมือนงา เราก็จะล็อกไว้ได้ เวลาเรา เหล็กนี้เสียบชายฝั่ง เราก็ปลาใส่ได้เลยครับ <coughs> ปลาก็ไม่สามารถโดดออกได้นะเพราะเรา รูดเชือกล็อกงาไว้แล้วนะครับเวลานี้เราก็ใส่ก็จะขยายได้เลยครับ ลองไปดัดแปลงทำกันดูครับพี่น้อง เผื่อพี่น้องจะได้กระชังได้ รอบได้ตุ้มซิ่ง สวยๆไป ไปออกล่ากับเขานะครับ ครับสุดท้ายนี้ผมหลานยายลานไซล่าก็ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกท่านนะครับ ถ้า มีอะไรที่จะให้ผม แนะนำให้นะครับหรือว่าคลิปต่อไปมีอะไรก็ คอยติดตามชมครับพี่น้อง สวัสดีครับ